สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 นะ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องการใช้สีผมจะอธิบายไม่เยอะมากประมาณ 10 นาทีประมาณนั้น หลังจากนั้นก็ให้เราทำงานครับ วันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ ทฤษฎีสีหลายคนอาจจะฟังมาหลายหลายคนแล้วเนาะอาจเหลือจะไปฟังหลายอาจารย์มาแล้ว แต่ลองฟังผมอีกสักคนแล้วกันครับ วันนี้เป็นเรื่องของการใช้สี มีทั้งสีที่มันเป็นสีดิจิตอลแล้วก็เป็นสีทั้งเป็นสี CMYK ส่วนที่เป็นสีดิจิตอลเนี่ยเดี๋ยว ลืมปิด ส่วนที่เป็นสีดิจิตอลเนี่ยจะอธิบายในเว็บนี้ครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ด้วยครับ ส่วน เฮ้ยอัดยังวะ อ๋ออัดแล้ว <laughs> มึนมึนยุ่งทั้งวันส่วนที่เป็นสี CMYK อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายใน Illustrator โอเค อ่ะ สีดิจิตอลครับ คือพวก RGB นะครับ ไอ้บทความนี้ดีมากเลยมันเกี่ยวกับ UI เออ เรารู้ไว้ก็ดีนะ เพราะคนทำ Illust อ่ะ มันจะต้องเอาไปใช้ออกแบบต่างๆ UI มันคือ user interface user ก็คือคนใช่ไหม interface ก็คือหน้าตาโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะพูดกัน UX UI UX มันคือ user experience ก็คือประสบการณ์ของผู้ใช้ การเลือกใช้สีเพื่อที่จะดึงดูดหรือเลือกใช้สีให้กับคนที่มาใช้งานเนี่ยรู้สึกคล้อยตามไปกับเว็บไซต์ คล้อยตามไปกับแอปพลิเคชัน คล้อยตามไปกับอะไรต่างๆ พวกนี้มันมีทฤษฎีสีอยู่ แล้วก็ทฤษฎีสีพวกนี้มันจะคล้ายๆกันหมดเลย เอาไปออกแบบตัวละครก็ได้ เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ มันจะคล้ายๆกันอ่ะตรงนี้นะ RGB คือสีของแสงแม่สีของแสงครับ คือนี่ Red Green Blue RGB ครับ ตัวนี้ เมื่อเป็นแสงนะ นึกถึงเป็นแบบไฟนะ ไฟส่องไปหาดวงหนึ่งมันก็สว่างแล้วถูกไหมสมมุติแสงน้ำเงินส่องเข้าไปปุ๊บ ใส่แสงสีแดงฟับจะเป็นตรงนี้ สีชมพูซ้อนกัน สีแดงใส่เข้าไป สีน้ำเงินใส่เข้าไปแล้ว เอาสีเขียวใส่เข้ามาอีกทีนึงปุ๊บ กลายเป็นสีขาว เพราะมันเหมือนไฟสามดวงมาจ่อที่เดียวกันอ่ะ มันก็เหมือนเพิ่มสว่างไง สุดท้ายมันก็กลายเป็นสีขาว อันนี้เป็นทฤษฎีสีของแสง ส่วนนี้ก็คือแดงกับเขียวผสมกันได้เหลือง เขียวกับน้ำเงินผสมกันได้ฟ้าครามอะไรพวกนี้ ต่อมาเป็น เราอาจจะเห็นในหลายโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมปรับสีอ่ะมันจะมีตัวนี้ด้วย มี HSL ก็คือ H เนี่ยคือมาจาก Hue ครับ H U E Hue นี่มันอ่านว่า V ไอเนี่ย Hue ส่วน S คือ saturation Light คือ lightness ความสว่างครับ หน้าตาของการปรับสีเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ แต่ ไม่ใช่เราอาจจะไม่ต้องรู้ ซึ่งเรารู้ไว้ดีกว่า <laughs> ซึ่งเรารู้ไว้ดีกว่าว่าไอเนี้ยมันเขียนไว้อย่างนี้ แต่ไม่ต้องรู้ว่า ไปเกี่ยวกับทฤษฎีสียังไงมันแค่แบบเป็นเหมือนกับว่าพอหน้าตาโปรแกรมหนึ่งมันเขียนว่า HSL อ๋อ มันมาจาก Hue Saturation Lightness เราก็เลือกเอาสีที่เราอยากได้แค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้ HSB มาจาก Hue Saturation แล้วก็ Brightness มันคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัว B ด้านหลังเนี่ยรอบข้างมันจะสว่าง แล้วก็เข้ามาตรงกลางสีจะค่อยๆซีดจะไม่เหมือนกันกับตัว L ตัว L เนี่ยสูงขึ้นไปก็กลายเป็นแบบสว่าง ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ไม่ต้องสนใจ เราเห็นสีมันจะมีสี พาเลตให้เราอยู่แล้ว เราก็จิ้มจิ้มจิ้มไปแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร คราวนี้พูดถึงทฤษฎีสีครับ อันนี้จะคล้ายกันหมดแหละทุกทฤษฎีคล้ายกันหมดเลย สีโมโนโครมก็คือการใช้สีเดียว แล้วก็ ไล่ตั้งแต่เข้มไปยันอ่อน ต่อมาเป็นสีใกล้เคียงกันครับ สีใกล้เคียงกันหมายความว่า อย่างเงี้ย แดง เขียว เหลืองเนี่ยคือสีใกล้เคียงกัน ตาม อันนี้คือสีของแสงนะ นี่คือสีของแสงนะ ส่วนที่มันเป็นสีธรรมชาติมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง Color Wheel อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติไอเนี่ย ก็คือแม่สีจะเป็นน้ำเงิน แดง เหลือง สีใกล้เคียงกันก็คือน้ำเงินม่วง แดง นี่ไง น้ำเงินม่วงแดงโอเค น้ำเงินเขียว แดงเหลือง นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ทฤษฎีสีของแสงนะ จบไปแล้วนะ อันนี้เป็นสีทั่วๆไปที่เขาใช้กัน ปะ ไม่จบ โทษครับ อันนี้ยังเป็นสีของแสงอยู่ครับ เพราะม่วง <coughs> ม่วงมันตรงข้ามเขียว เนี่ยม่วงตรงข้ามเขียว แต่สีที่มันเป็นสีทั่วไปอะ ม่วงมันตรงข้ามเหลือง เห็นไหม มันจะเว้นไอ้ม่วงแดงอะ ตรงข้ามเขียว น้ำเงินตรงข้างส้ม น้ำเงินตรงข้างเหลืองส้ม อันนี้ก็ใกล้เคียงกัน น้ำเงินกับเหลืองตรงข้ามกัน น้ำเงินกับเหลืองตรงข้ามกัน แดงกับเขียวตรงข้ามกัน แดงกับเขียว อันนี้ไม่ใช่ มันอยู่ตรงนี้ แดงกับเขียวตรงข้ามกัน เอาเป็นว่าตัดความ <coughs> ที่จะทำให้เข้าใจผิดและจำยาก ทุกอย่างทฤษฎีให้มาตามอ้างอิงกับตัวนี้ สีธรรมดานะ สีธรรมดา โอเค เดี๋ยวจะงงกันไป ต่อมาสีสามสีครับ ก็คือสีคู่ตรงกันข้าม แล้วก็สีใกล้เคียงกัน เช่น เราเอาเมื่อกี้เหลืองม่วงใช่ไหม คราวนี้สีใกล้เคียงกันเราจะเอาเหลืองเขียวมาก็ได้ หรือว่าเหลืองส้มมาก็ได้ หรือเราเอาเหลืองม่วง ส่วนอีม่วงเนี่ยเราจะมาเอาม่วงแดงอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสีเหลืองอย่างเดียว สรุปก็คือว่าถ้าเกิดว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมี2อีกฝั่งหนึ่งจะเหลือแค่1นี่เป็น3สีทฤษฎี3สี แต่มันจะมีทฤษฎี3สีอีกที่มันเป็นแบบเอาตรงแม่สีครับ เนี่ยเหลืองน้ำเงินแดง แล้วก็รักษาระยะห่างแล้วก็หมุนพอหมุนปุ๊บ สมมุตินะ อันนี้หมุนมา2ล็อก น้ำเงินมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ก็เป็นน้ำเงิน ตรงข้ามกับ คิดยากละ 1 2 3 4นี่วงจรนี้มันละเอียดไป มีแบบละเอียดน้อยหน่อยไหมอย่างนี้ดีกว่า นี่คือ3สีใช่ไหม น้ำเงินเหลืองแดง อ่ะ พอเขาเก็บอย่างนี้นะ หมุนมาอีกทีนึงก็กลายเป็น เขาเล่นสีเขียว ส้ม ม่วง เอ้ย เนี่ยสลับมารักษาระยะห่าง ส่วนถ้าจะเป็นเหมือนกับไอ้ก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบนี้เราก็นับช่องเอา แต่จริงๆเราไม่ต้องนับช่องใน Illust มันมีให้อยู่ ครับ เดี๋ยวบอกให้ใน Illust อีกที ไอ้ยา อะไรร่วง แป๊บนะครับ โอเค ต่อ อันนี้เป็นแบบ3สี คราวนี้เวลาเราใช้งานนะครับ เขาจะมีกฎของเขาอยู่ก็คือ 60 30 แล้วก็ 10 ครับ 60 นี่คือ สภาพห้องโดยรวมนะครับ เขาเรียกว่า อะไรอะสีบรรยากาศ 60 นี่คือสีบรรยากาศ 30 <coughs> ก็คือตัวช่วยส่งเสริมบรรยากาศ ให้มันไม่เลี่ยนเกินไป 3 สี ส่วนอีก 10 เนี่ยคือตรงไหนที่อยากให้เป็นจุดเด่น ก็ใส่ 10 นี้เข้าไป ตัวอย่างเช่น เมื่อกี้คือน้ำเงินกับฟ้า เอ้ย ฟ้ากับส้มอ่ะเป็นสีคู่ตรงข้ามเนี่ยเขาก็มาใช้กัน ตรงไหนที่เป็นจุดเด่นเขาก็จะน้ำเงินไปใส่ แล้วก็โดยรวมเป็นสี ส้มแดง ครับ เมื่อกี้เขียวกับม่วงใช่ไหมครับ เขียวม่วงตรงนี้ นี่ก็เป็นเขียวฟ้า เอามาใช้กับม่วงตัวนี้ เขียวฟ้า ใช้กับม่วง งงกันไหม มันต้อง อันนี้มันไปอยู่ตามทฤษฎีสีนะ ของไอสีของแสงอะ นี่ม่วงกับเขียว เราสามารถใช้ได้2แบบนะ แต่โดยแรกๆอะ ไปจับทฤษฎีสีนี้ก่อน อย่าเพิ่งไป ไหม จับอันนี้ก่อนโทษ เพราะในสากลน่ะ ไอเนี้ย เขาใช้กัน แต่ทฤษฎีสีที่มันเป็นสีของแสงอ่ะ เขาเพิ่งมาใช้ แต่โดยดั้งเดิมอ่ะ พวกดาวินชี พวกอะไรตามทฤษฎีที่เขามีอ่ะ เขาใช้ สีนี้ โอเค เมื่อก่อนพวกสมัยก่อนเขาไม่มี Photoshop ไม่มีอะไรพวกนี้ เขาก็เลยใช้สีธรรมดากันก่อน โอเค คราวนี้ นอกจากใช้สีเป็นแบบ 3 สี แล้วไอ้กฎ 3 60 30 10 เนี่ย ยังมาใช้กับที่มันเป็น ความเข้มของสีคือ monotone นะ เราเลือกได้เลยว่าอยากให้ธีมทั้งหมดเนี่ยเข้มหรือสว่างก็อยู่ที่ 60 ไปเลย หลังจากนั้นก็เป็นโทนที่สีเทาขึ้นมาหน่อยครับ ก็อีก 30 แล้วตรงไหนอยากให้เด่นก็เป็นสีที่เข้มที่สุดตามแบบนะ หรือเราจะสลับกันก็ได้ คราวนี้เขาบอกว่าสีเทาไม่ใช่สีเทาไอเนี้ยเขาเรียกว่าสีบรรยากาศ สีเทาตรงนี้เขาบอกว่าผิด ไอตรงนี้ผมว่าเป็นค่านิยมนะ แต่มีไว้ก็ดีครับ คือ ถ้าสีพวกนี้มันคือสีบรรยากาศ มันจะทำให้เรารู้สึกมันมีความรู้สึกออกมาได้ ดีกว่า Dark Tone ตรงนี้มันมีความสำคัญมากๆเลยนะ เวลาเราเลือกสีอะครับ เราบอกว่าอยากได้สีเข้มของสีนั้นน่ะ บางคนเนี่ยลด saturation ลง แล้วก็ลด brightness ลง มันเข้ม แต่เข้มมันเข้มไม่สวยครับ เนี่ยเขาบอกว่ามันควรเพิ่ม saturation แล้วก็ลด brightness ลง ตัวอย่าง สมมติผมเลือกสีนี้นะ แล้วผมอยากทำให้สีตัวนี้ เข้มขึ้นน่ะ ผมก็มาที่อันนี้ ผมลดทั้ง brightness แล้วก็ลดทั้ง saturation สีมันจะด่างๆ ไม่ค่อยสวย เขาบอกว่าให้เพิ่ม saturation ขึ้นไป มันจะรู้สึกว่าเข้มแบบมีเนื้อสี อารมณ์อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาบอก เพิ่ม sat ลด brightness light tone เขาบอกว่าให้ลด sat แต่เพิ่ม brightness แทน อย่าเพิ่ม sat แล้วก็เพิ่ม brightness อันเนี้ยไม่ถูก เพราะถ้าเกิดเรายิ่งเพิ่ม sat อะ สีมันก็จะ สด ในกรณีที่ไปทำแบบสีสิ่งพิมพ์ด้วยนะ เพิ่ม saturation ไปสีมันพิมพ์ไม่ติดด้วยซ้ำตัวอย่าง ผมอยากได้สีนี้ที่มันมีความสว่าง ผมอ๋อ brightness เต็มไปละ ผมเพิ่มถ้า brightness เต็มก็เพิ่ม sat ไม่มีอะไร แต่ ถ้างานที่มันเป็น CMYK นะ สมมติผม new งานนะครับ เลือกเป็น โทษครับ เลือกเป็น CMYK นะ แล้วก็เอาสีนี้ไป ปึ๊บ ผมมาตัวนี้ แล้วก็เพิ่ม สีมันซีด อันนี้ไม่มีปัญหา บางงานถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม Sat ไปด้วย แล้วก็ Brightness ไปด้วย เช่น โทนๆอย่างเงี้ย บางสีนะ เห็นไหมปะ มันขึ้นเครื่องหมายตกใจนี่หมายความว่ามันปริ้นไม่ได้ครับ ปริ้นไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ในหน้าจอของ งานที่เรา new เป็น CMYK มันจะแสดงผลแบบ CMYK นะ ก็คือว่ามันจะปริ้นได้สีเท่านี้แหละ แต่พอเอาสีเนี้ยไปใส่ใน RGB อะ สีมันจะตุ่น อ๋อ อันนี้มันไม่ได้อันนี้นี่หว่า อ่ะ นี่เป็นตกใจนะ เป็นอย่างนี้ Copy โอ้ อ๋อ โทษครับ โทษครับ ผมสับสนนิดนึง ถ้าเอาสีสด อ๋อ มันไม่แสดงผล อ่ะ อย่างนี้ Copy ไปลง CMYK อ่ะ จะเห็นว่าสีมันตุ่น เห็นไหม จอนี้นะ สว่าง อันนี้มันตุ่นลง เห็นไหม ถ้าเอา RGB ไปลง CMYK สีมันจะแสดงผลแบบ ถ้าปริ้นได้มันจะสูงสุดได้เท่านี้แหละ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งค่างานนะ ก็เลือกเป็น CMYK มันจะได้แสดงผลให้เราเห็นได้รู้ว่า อ๋อ เดี๋ยวงานพอไปปริ้นเนี่ยมันจะได้อย่างนี้ มันจะได้ไม่เพี้ยน แต่ถ้าเราเลือกงานที่มันเป็น RGB อ่ะ มันก็แสดงสดของมัน เพราะมันเป็น RGB มันแสดงได้เต็ม 100% อยู่แล้วอะไรเงี้ย พูดทำไมนะ พูดเพื่อเวลาเราออกแบบตัวละคร หรือออกแบบโลโก้อะไรก็ตามอ่ะ ไปทำใน CMYK ครับ ไปทำในงานปริ้นแล้วก็เลือกสีเป็น CMYK ต่อมา อันนี้นะ ลด Sat เพิ่ม Brightness ถ้าอยากให้โทนสว่าง อันนี้เป็นเรื่องของการออกแบบUX UI เฉยๆนะ ว่าถ้าเกิดว่าเวลาใช้ไม่ได้มันจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย อย่างนี้คือผิดสีมันเยอะเกินไป อันนี้ผมว่ามันเป็นรสนิยม ตามช่วงเวลานะ แต่อันนี้ดีกว่าก็คือว่าพอ มันเป็น ขาวดำ พอมันเป็นแค่กรอบอย่างเงี้ย มันก็แยกให้เห็นว่าอันไหนที่เป็น skip อันไหนที่เป็น continue ตัวนี้เป็น skip กับ continue มันก็ดู แยกยากนิดนึง แต่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันเป็น ตามยุคตามสมัย แต่นี้ก็คือสังเกตง่ายขึ้นจริงๆ แต่ยุคนึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องสังเกตง่ายก็ได้ ก็แล้วแต่ คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้คือเป็น บทความนี้ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้อ่านครับ ส่วนที่บอกว่ามันเป็นทฤษฎีสีใน Illust มันมีอยู่ด้วย อย่างผมมาตรง CMYK แล้วกันครับ เพราะเราเวลาทำงานเราจะต้องเป็น CMYK นะ ตรงนี้ ที่เคยติดไว้ก่อนหน้านี้ นี่คือทฤษฎีสีครับ นี่คือสีคู่ตรงกันข้าม เวลาเราใช้งานเราก็คือเลือกสีอะไรก็ได้นะ แล้วก็ไปที่ตัวนี้เรากดมันซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าเกิดมันไม่ active นะ กดมันซ้ำปุ๊บมันก็จะเป็นสีของมันครับ มีสีคู่ตรงข้ามแบบที่ 1 แบบที่ 2 ครับ ไอ้ split สีก็คือว่าแยกสีคู่ตรงกันข้ามอีกฝั่งหนึ่งออกมา นี่เป็นสีใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือคู่ตรงกันข้ามในอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย นี่ก็ monotone ตามชื่อมันเลยครับ ใช้แบบ2สี3สี พวกนี้มันจะทำให้เราเลือก ง่ายขึ้นครับ สมมุติผมเลือกอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะมีเฉดให้ระหว่าง เข้มไปถึงสว่าง โอเค คราวนี้เวลาเราเลือก ใช้นะ สมมุติในตัวละครของเราเนี่ย มันมี สีเดียวกัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า เลือกให้มัน ส่วนหนึ่งมันเข้ม อีกส่วนหนึ่งสว่าง เพื่อ ที่จะเน้นตรงส่วนนั้นนะ ไปดูตัวละครกันไง การ์ตูนอะไรมั่งนะ วันพีซไป วันพันแมน จีเพิ่ง search วันพันแมนเนี่ยเป็นการเลือกสีที่แบบ ง่ายมากครับทำให้คนจำได้เงี้ย พระเอกก็เหลืองแดง มีพลัง ไฟพวกนี้เวลาเลือกตัวละครควรหาความหมายให้มันด้วยนะ สีเขียวก็เขียวทั้งชุดอะไรเงี้ย ตัวประกอบก็สีเยอะหน่อย แต่ตัวหลักๆก็ไม่ได้สีเยอะมากอะไรเงี้ยอย่างเอเนี่ย ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ นะ จะสังเกตว่าชุดเขาเข้ม ดำทั้งหมดแต่หัวเขา สว่างขึ้นมา ส่วนตัวน้องสาวเนี่ย ชุดสีอ่อนผมสีเข้มตาสว่างขึ้นมาอันนี้เป็น เขาเรียกว่า เล่นตัวแสง มืดแสงสว่าง แต่ละตัวละครก็ควรมีอย่างนี้ครับ อะไรที่อยากให้เด่นก็ให้ตรงนั้นสว่างก็ได้เอาแบบง่ายๆครับ ส่วนใหญ่ตัวร้ายจะเป็นสีม่วงนะส่วนใหญ่ตัวร้ายเป็นสีม่วงโดย ธรรมชาติ โดยแต่เดิมมามันเป็นแบบนั้นแต่ทุกวันนี้ ตัวสีม่วงมันก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายเสมอไปอย่างเงี้ยแต่ตัว สีม่วงไงก็ให้ความรู้สึกร้ายครับ ลองไปสังเกตดูนะ ส่วนฝ่ายดีเนี่ยก็จะออกเป็น เหลือง ส้มแดงการ์ตูนญี่ปุ่นอะนะมันจะพูดถึง ไฟอะพูดถึงการให้พลังงาน แล้วก็ เรื่องที่พูดถึงมืดกับสว่างดีๆก็ไอเนี่ยเจ๋งดี อะไรวะ Fire Force ไม่รู้ใครได้ดูวะ ไอเนี่ยเจ๋งดี ชอบมาก เขาเล่นสีน้ำเงิน สีส้มมันสีคู่ตรงกันข้ามตลอดเลยมันเล่นกับไฟ เสื้อข้างในสีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน และอีเรื่องนี้มันชอบเล่นเหมือนกับว่า เป็น อะไรอะ เป็น silhouette อะก็คือมืดๆหมดเลยแล้วก็มีแสงส่องสว่างขึ้นมา สนุกดีลองไปหาดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมืดๆหมดแล้วก็มีแสงส่องสว่างขึ้นมา ในฉากมันเจ๋งดี อันเนี้ยไปเล่นได้อะไรที่อยาก โอเค เมื่อกี้ปลั๊กหลุดขอโทษด้วยครับ ต่อ พูดถึงเรื่องนี้ที่บอกว่า อะไรที่อยากให้ มันสว่างอ่ะอะไรอยากให้มันเด่นก็ให้มันสว่างไว้รอบๆมืดเอาอย่างเงี้ยเป็นทฤษฎีง่ายๆเลยตรงนั้นจะเด่นทันที ในเรื่องนี้สนุกดีชอบ ไม่รู้มีใครเคยดูป่ะ อ่ะ ก็เวลาเราเลือกสีพวกนี้ก็อย่าลืมเลือก สีที่มันเป็นคู่ตรงกันข้ามก็ได้หรือสีที่มันใกล้เคียงก็ได้สิ่งที่สำคัญนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ value ก็คือเข้มกับสว่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ saturation ความสดความ ซีด อะไรอยากให้มันดูเด่นก็ให้มันมี saturation เยอะ ก็จะช่วยทำให้เด่นได้ อย่างอีเรื่องนี้เหมือนกัน เนี่ย saturation เยอะอันอื่นก็ซีดๆแล้วก็สว่างก็เด่นเด่นขึ้นมาเลยเห็นไหม เนี่ยเด่นขึ้นมา โอเค ตัวละครไม่ควรมีสีเยอะเกินไป ถ้าสีเยอะเกินไปมันก็คือเป็นคอนเซปต์ของตัวละครตัวนั้นแล้ว ว่า มันมีความหลากหลายของมันหรือว่ามันมี ตัวไม่เต็มอ่ะ หรือว่าตัวที่มันโอเวอร์เกินไปส่วนใหญ่พวกนั้นจะมีสีเยอะๆแต่โดยทั่วไปสีมันจะไม่เยอะครับ โอเค ต่อ พวกนี้นะลองไปใช้ดูแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าไอ้สีสามสีที่มันหมุนระยะห่างเท่ากันอ่ะ มันมีในตัว Illust อ่ะ ก็คือพอเราเลือกมันใช่ไหม แล้วก็มาเลือกไอ้ตัว Color Guide เนี่ยแล้วกดตรงนี้ เหมือนที่เคยทำให้ดูครั้งก่อนหน้านี้ครับ ต้องเอาเป็น3สีเนาะเดี๋ยวเราเลือก3สี3ชิ้นก่อนมี3สีอย่างนี้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็กดดูสีปุ๊บมันก็จะเป็นสีตามนั้นเลย หลังจากนั้นไปที่ edit ครับ เนี่ยสีที่มันเลือกก็คือเป็นแบบนี้ เราก็กดล็อกไว้ แล้วก็หมุนครับไอ้ตรงนี้มันก็จะอ้างอิงสีที่เรา จับเอาไว้อยู่ ก็ลองดูครับสีแบบไหนที่เราชอบ อาจจะผลักเข้าผลักออกอย่างเงี้ย พอทำเสร็จแล้วก็ลองมาผลักเข้าบางอย่าง หรือเราขี้เกียจมาลดตัวนี้แล้วเดี๋ยวตัวอื่นจะโดนไปด้วยเราก็มา เลือกที่หมุดมันนะแล้วก็ ปรับตรงนี้เข้มก็ได้สว่างก็ได้ โอเค หลักๆนะ ผมอยากให้เราลองทดลองเลือกสีตามพวกนี้ดู ตามไอตัว Color Guide เนี่ย แล้วก็ ลองเปลี่ยนสีสว่างสีเข้ม แล้วก็ลองเพิ่ม saturation ลด saturation ดูได้ครับ แต่เลือกตามสีนี้นะ หลักๆ คราวนี้เดี๋ยวผมมีไฟล์ AI ไปให้ครับ ก็คือเป็นตัวนี้ แล้วเราก็ไป ทำให้มันเป็นฮีโร่ ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งครับ อย่างผมเอาเป็น One Punch Man เราเอาไปเป็นตัวอะไรก็ได้นะไอเนี้ยเอาไปแปลงเป็น สักตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่สีเดิมให้มันก่อน หลังจากนั้นก็เปลี่ยนสี ให้มัน ครับ แล้วก็เปลี่ยนสไตล์มัน ไม่เอาเส้น เอาแต่สี จะได้รู้ว่า สีที่เราเลือกเนี่ย เช่นอย่างตัวเนี้ย มันควรถอยไปด้านหลังอะเราก็ควรทำให้มันเป็นสีที่เข้มครับ เราก็มาเลือกสีให้มันเข้ม อันนี้สีแดงเราก็ควรเลือกสีมันเข้ม จะได้ดูเป็นคนระยะกันได้ ประมาณนี้ นี้สว่าง ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ ไปแบ่งตามทฤษฎีสีที่ว่าก่อนหน้านี้นะ เมื่อกี้ลองแบ่งตามดู 60 30 10อะไรเป็น 60 อะไรเป็น 30 อะไรเป็น 10 ครับ ลองดู วันนี้ก็เท่านี้ แล้วก็ส่งการบ้านเป็น 4 แบบอย่างที่ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาไฟล์ AI ไป ทำเป็นตัว ฮีโร่อะไรก็ได้ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ